สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ป๋องแป๋งฟาร์ม Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมากินหมูกระทะนะครับ นี่ผมเตรียมไฟไว้แล้ว ร้อนๆ แซ่บๆ นำกันครับ แต่ก่อนที่จะไปกินนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวผมใส่เนยลงไปย่างนะครับ ผมชอบความหอมของเนย นี่ จากนั้นนะครับ นี่ครับ หมูเฮา เดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปนะครับ นี่ คนอ้วนๆ ก็ต้องคู่กับสามชั้นนะครับ นี่ครับ น้ำจิ้มของเฮาก็มีนะครับ นี่ เดี๋ยวเฮาสิใส่ผักลงไปนำจักหน่อยเนาะพี่น้อง นี่ได้กินผักพร้อม เราก็จะใส่หมูลงไปต้มในผักนำ หมูกระทะรับลมหนาวนะครับ ตอนแลงๆ นะครับ นี่ กินแล้วอ้วน แต่ก็ต้องกินครับ เพราะมัก นี่ครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ ระบาดรอบสอง โอ้ หนักแล้วครับ แถวบ้านผมก็เริ่มมีแล้วนะครับ บ้านนี้หนองบัวลำภู มีหนึ่งรายนะครับ ไปไสมาไสก็ระมัดระวังเนาะพี่น้อง สวมใส่หน้ากากกันนะครับ ใส่แมสนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ หมั่นล้างมือนะครับ ด้วยแอลกอฮอล์นะครับ จะดีมากเลยนะครับ ช่วยๆ กันพี่น้อง เดี๋ยวมันก็หายไป มาครับพี่น้องนี่ เหลืองๆ เกรียมๆ นะครับ นี่ ฮ้อนๆ เลยล่ะไป ใส่ไปก่อนไป ขออนุญาต นี่ครับ จุ่มน้ำจิ้ม กินครับทีนี้ แซ่บๆ บะเนี่ย เนี่ย ชิ้นหนึ่งเหลืองๆพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง มาครับ หมูกระทะยั่วๆจ้า นี่ หมูกระทะยั่วๆจ้า นี่ ลงไป นี่ครับ ยั่วๆจ้า ผักเข้าไปแล้วครับ
กินผักเข้าไปครับ
หอมเนยครับ ควันอุดควันอูเลยพี่น้อง เนื้อหมูนุ่มๆครับ บรรยากาศหนาวๆนะครับ เหงื่อแตกเลย เอิ้นเหงื่อได้นะครับ เมนูนี้ เอิ้นเหงื่อได้เลย เนี่ยครับ สำหรับเมนูเนื้อย่างนะครับ ก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ พบกับผมในใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ